สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหลินเฮงรวยค่ะ วันนี้จะมาแชร์วิธีการนะคะไดผมฟาร่าสวยอย่างไรเลิศอย่างไรนะคะเชิญชมนะคะ ไดผมฟาร่านะคะ เมื่อกี้ตัดผมเสร็จแล้วคราวนี้ฟาร่าแล้วนะคะแล้วก็แบ่งโซนหน่อยนะคะ อย่างตรงนี้แบ่งขึ้นมาหน่อย ช่วงหน้านี่แบ่ง แบ่งหลังใบหูนะคะเนี่ยฮะ หันเก็บไว้ก่อน ทางนี้นะคะ หนีบเหมือนกัน เก็บไว้บางช่อโอเคค่ะ ตอนนี้หันสอง ตรงนี้หันสองนะคะ ตรงนี้เก็บหมดเลย ไม่ต้องมีพิธีรีตองมากเกินไปไม่ให้หล่นอย่างเดียว ผมน้ำหนักเยอะนะ สองตัว โอเค โอเคนะคะ อ่าคราวนี้ก็แบ่งเลยนะคะแบ่ง แบ่งตามที่เราต้องการ หนาบางขนาดไหนนะคะ อืมโอเคได้แล้วนะคะตอนนี้ โอเคนะคะ คราวนี้จะไดฟาร่าแล้วนะคะ นะคะหมุนเข้าไปนะคะ นะคะเอาหวีตัวหวีเนี่ยงัดขึ้นมาเนี่ยงัดขึ้นมา เพื่อให้มีเงานะคะมันเงาเวลาไดผมเสร็จมันจะเงาเงาฟาร่า นะเป่าไปเรื่อยๆ นะคะ บีบหน่อยร้อนๆบีบหน่อยนะคะ เพราะลูกค้าไม่ได้ดัดผมนะคะตรงนี้ ดัดศกธรรมชาติ เวลาไดผมนี่แปรงจับตึงๆนะคะตึงๆนะคะ บีบนิดนึงเพื่อให้ไอร้อนอยู่ในแปรงนะคะ นะคะมันจะออกมาสวอนแบบนี้นะคะเนี่ยเห็นไหมคะ นะใช้ฝีมือจะจะไม่ใช้ตัวหนีบนะคะไม่ชอบ นะชอบแบบใช้ฝีมือเลยล้วนๆเลย นะคะแล้วก็แบ่งอีกช่อหนึ่งลงมา แล้วแต่คุณจะแบ่งกี่ช่อแล้วแต่ นะคะแล้วแต่ ตามสไตล์ของใครของมันนะคะ นะคะหวีนะอย่างนี้หวีนะคะปุ๊บนะดันลงหวีนะคะแล้วก็มาม้วนพันเข้าไป นะพันเข้าไปแล้วก็ม้วนโอเคเป่าเลย นี่ทำช้าๆให้ดูนะคะไม่ได้ทำเร็ว แต่ถ้าอยู่ที่ร้านไม่ได้ทำแบบนี้นะคะ เร็วกว่านี้หน่อย <laughs> ให้ทันให้ทันใจลูกค้า แต่นี่จะมาทำวิธีการให้เพื่อนๆได้ดูนะคะก็จะทำช้าๆให้ดู ไม่ได้ทำไวนะคะ ให้ลูกค้าเข้าใจง่ายๆทำง่ายๆที่บ้านถ้าทำได้ก็ทำที่บ้านนะคะถ้าทำไม่ได้ก็ช่องหลินเฮงรวยค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ลูกๆทำได้ก็ทำให้คุณแม่ได้นะคะหรือทำให้อีป้านาอาก็ทำได้นะคะ นะคะแล้วบีบหน่อยมือ นะคะบีบบีบ เพื่อให้ไอร้อนไอร้อนอยู่ในแปรงนะคะ เราหวีนะคะหวีหวีเบาๆนะคะเนี่ยลูกค้าไม่สะเทือนหรอกนะคะเนี่ยหมุนเข้าไปนะคะ ได้ต่อ ทนได้เป็นอาทิตย์นะถ้าไม่โดนน้ำทนได้หนึ่งอาทิตย์ จนกว่าโดนน้ำต้องไดผมใหม่เหมือนเดิม นะคะ ไดบ๊อบก็ได้ฟาร่าก็ได้ได้หลายทรง นะคะเนี่ยอย่างมันจะจะเป็นช่ออย่างนี้เลยนะคะ ช่อที่สวยๆค่ะงามๆเลยค่ะ นะแบ่งนะคะ แล้วแต่คุณจะแบ่งหนาแบ่งบางนะคะแล้วแต่นะคะ นะคะ โอเคคราวนี้หนูจะทำไว้เลยนะคะช่อสองช่อจะให้รู้ว่าเออหลักการทำยังไงคราวนี้เจ๊หลินเอาไว้เลยนะคะ ลูกค้าจะได้ไปทำอะไรต่ออะไรได้ที่บ้าน นะคะ พอเราเป่าผมให้ลูกค้าอย่าโดนหนังศีรษะลูกค้านะคะ ช่อที่สามแล้วเนี่ยค่ะ นี่คือช่อที่สามแล้ว ช่อที่สี่เก็บหมดเลย นะคะเจ๊หลินเก็บหมดแล้วคันนี้ ที่จริงจะแบ่งก็ได้นะแต่เจ๊หลินไม่แบ่งนะคะ เพราะเจ๊หลินแข็งแรงค่ะมือ <laughs> มือมือต้องแข็งแรงนะคะ ถึงจะจับช่อใหญ่ๆได้ค่ะ ถ้าไม่แข็ง <laughs> ถ้ามือไม่ไม่ค่อยมีแรงนะคะก็แบ่งเป็นสิบยี่สิบช่อก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าใดยี่สิบช่อสามสิบช่อวันหนึ่งได้แค่หัวเดียว <laughs> นะคะ นะคะ เอามือเลื่อนนะเลื่อนตัวเลื่อนเพื่อให้หนังศีรษะตึงนะคะแล้วก็มาจับอีกช่อหนึ่ง นะคะเทคนิคนะคะ ผมยิ่งใดยิ่งเงานะคะ บางท่านบอกว่าไม่ไดผมแล้วผมจะเงาไม่ใช่ค่ะ สระแล้วก็ไดแล้วเงา แต่อย่าใช้ตัวหนีบนะคะหนีบแล้วดูรู้สึกว่า ไม่ไม่รู้นะเจ๊หลินไม่ชอบ ชอบใช้ฝีมือเลย ฝีมือล้วนๆ ช่อหนึ่งนะคะเนี่ยค่ะ นะคะอ่ะมาครั้งนี้อีกนิดนึงต้องใช้อุปกรณ์ช่วยนิดนึง คราวนี้มาด้านนี้แล้วนะคะ อ่ะแบ่งลงมาอีกนะคะ แบ่งช่อข้างล่างสุด ติดกิ๊บใหม่นะคะ ฝั่งนี้เสร็จแล้วนะคะเป็นช่อๆเนี่ยค่ะ นะคะ นะคะโอเคอ่ะได้เลยค่ะ โอเคได้อีกช่อหนึ่งแล้วนะเนี่ยนะคะได้อีกช่อหนึ่งละสวยไหม ใช้ฝีมือล้วนๆนะคะ ไม่ได้ใช้ไฟฟ้าหนีบนะคะ นะคะ อ่ะข้างในนี่นะคะข้างในมาออกมีความหยิกนิดนึงอ่ะอย่างนี้นิดนึง นะดูนี่นี่นะ เนี่ยได้ แต่แล้วก็เลื่อนมานิดหนึ่งนิดนึงให้ข้างในข้างในจะได้ไม่ไม่ไม่หยิกๆนะฮะโอเค อ่ะได้ประมาณนี้นะคะประมาณนี้โอเคข้างหลังข้างในพอละข้างนอกแล้วฮะ นะคะพันเข้าไปนะฮะ ก็สนุกดีวันหนึ่งวันหนึ่งทำผมกับลูกค้าได้คุยกันนะคะ คุยไปทำไปสนุกสนานเฮฮานะคะ มือต้องไวนะคะแข็งแรงนะคะอย่าอยู่กับที่ นะคะอย่าอยู่กับที่ เพื่อนเพื่อนท่านใดถ้าสนใจนะคะมาร้านหลินได้นะคะ เสริมสวยหลินนะคะพระโขนงซอยสองแต่ถ้าทำได้ก็ทำที่บ้านได้นะคะ ไม่หวงวิชานะคะ อ่ะแบ่งอีกช่อนึง โอเค โอเค โอเคนะช่อนี้ก็เสร็จแล้วนะฮะ ช่อสุดท้ายแล้วข้างหลังนะคะ ข้างหลังช่อสุดท้ายแล้ว ค่ะ หวีเวลาหวีอย่างนี้ได้เลยนะคะสปริงเลยค่ะ นะคะอย่างนี้ยังสปริงใช่ไหมคะใช่ไหมคะสปริงเลยเห็นไหมแต่เราต้องการอีกรอบหนึ่งเพื่อความรอบคอบ เนี่ย นะคะ โอเค นะคะ เห็นไหมเป็นไงคะนะคะเนี่ยจะเป็นช่อๆอ่ะตรงนี้เราแบ่งออกมาอีกช่อนึงเล็กๆก็ได้ นะคะ แบ่งตรงนี้อีกช่อนึงเล็กๆออกมาอ่านะคะ ช่อหนึ่ง ส่วนกลางส่วนกลาง คุณจะหวียังไงก็อยู่ตัวอย่างนั้นเลยค่ะ โอเคคราวนี้ก็มาด้านนี้นะคะ ข้างๆแก้มแล้วนะคะนี่นะคะ นะคะ ข้างในเขาอยากโศกใช่ไหมคะเราก็ต้องพยายามหมุนไปข้างในเขาเบาๆนะคะ นะคะอย่างนี้ละค่ะนะคะ นะคะ นะคะเออเห็นไหมเนี่ยข้างในเขาอยากโศก แล้วก็หน้าแปรงเนี่ยงัดนิดนึงงัดเบาๆ นะคะ มาอย่างนี้เบาๆนิดนึงนะคะพันเข้าไป เนี่ยจะเป็นพวงนะคะอ่ะคราวนี้ฝั่งนู้นแล้วนะคะ เนี่ยเป็นพวงเลยนะคะ เนี่ยผมเขาอยากโศกนะคะข้างในข้างในอยากโศก อยากโศกแล้วก็ นิดหน่อย นะคะ เอาแปรงเนี่ย เข้าไปนิดหน่อยอ่าแล้วก็ทำการไดได้ละ เวลาลูกค้าผมอยากโศกเราก็ต้องมีเทคนิคให้เขานะคะว่าข้างในอยากโศกทำอย่างไรถึงดูแล้วไม่หยิกนะคะดูแล้ว ได้สมดุลกับแบบที่ฟาร่าออกมา จนคุณอานะที่ลูกค้าเราอ่ะที่อยู่พระโขนงอ่ะเขาบอกเขาจะเขาจะให้รางวัลเจ๊หลิน ในซอยนี้เมียเจ๊หลินไดฟาร่าเก่งที่สุดเขาพูดอย่างนี้นะคะ <laughs> เขาบอกให้ number one เลยไม่มีคนไหนไดผมฟาร่าใช้ใช้ฝีมือมีแต่ใช้หนีบของอาเจ๊หลินนี่ใช้มือโดยล้วนๆเลย มาถามซอยสองได้นะคะว่าไดฟาร่าขนาดไหนนะคะ อืมนี่แหละ นะคะธรรมชาติอันนี้ช่อสุดท้ายแล้วนะคะ ช่อสุดท้ายแล้ว ยกข้างหน้าแล้วนะคะตอนนี้ เนี่ยผมลูกค้าอยากโศกข้างในอะนะคะ เราต้องได้แบบอยากโศกแบบไหนถึงจะดูแล้วสวย อย่าได้ผมแบบไม่กักวิชาเลยนะคะ สอนหมดเปลือกเลยนะคะ <laughs> สอนจากใจจริงๆเลยนะคะ เพื่อให้ทุกท่านจะได้กลับไปบ้านทำเองก็ได้นะคะ ถ้าไม่สะดวกก็มาร้านหลินนะคะ เฮงรวยค่ะ โดยที่ไม่ได้ใช้สเปรย์เลยนะไม่ได้ใช้โฟมไม่ได้ใช้อะไรทั้งนั้น ท่านผู้ชมคะ เป็นยังไงบ้างคะ ชอบไหมคะนะคะเนี่ยคุณจะมาปัดข้างก็ได้นะคะนะคะจะออกงานก็ได้ออกงานราตรีก็ได้หรือเจ้าสาวก็ได้นะคะนะคะได้หมดนะคะ ปัดซ้ายปัดขวาได้หมดนะคะ ปัดทางนี้ก็ได้ทางนี้ก็ได้เนี่ยสมมตินะคะอ่ะทางนี้อ่ะทางนี้ก็สวยเห็นไหม เนี่ยจะเป็นช่อๆนะคะน่ารักน่ารักนะคะนะคะผมไม่ยุ่งตอนเช้าตื่นขึ้นมาเนี่ยมือแค่อย่างเงี้ยจับแค่นี้จับแค่นี้ก็ยังอยู่ตัวละก็ยังสปริงนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะช่วยกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจช่องหลินเฮงรวยค่ะขอบคุณค่ะ